ผู้ช่วยช่างนะคะ
หนึ่ง
ไม่มันสิบ่เต็มจะบอก
หนึ่ง
ว้ายเมื่อยเลยไม่แล้วจะเคยเด้
อะไรล่ะ
สี่มาเธอละหนึ่งให้เนาะหนึ่งแหละห้า
เจ็ดใช่ไหม
ใช่
หก
หก
เอาสีได้
เดี๋ยว
สีเขียวป่ะ
บายไปเป็นลูกมือเขาแบกปู
ผู้ช่วยช่างวันนี้นะปูนเด้อบัดนี้ ได้ทรายแล้วเหลือปูนนะคะ
อืม
อ๋อโอเค
ปูนอยู่ตรงนั้น
งอแงไปทางนี้อ๋อไปอีย่างนี้
ม สีฟ้ากับสีเขียวนะคะ เลือกใช้สี
เออ
เบิ่งเอา
เขียวนะคะ มันยังแพ้ว
เครื่องเกี่ยวมันเติม
ยังไม่เสร็จ
เขียวสีเขียว
ว่าแล้วสิ
โอ้ความสลัดนะเฮ้ยมีเอาตัวไก่ได้ให้เอาตัวเคอ
เอาคนเนอะ
เฮ้ย
เอาหัวอย่างนี้ลูกเลี้ยงไหมป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ผมเป็นวิศวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเป็นอะไร คนเห็นคนเดียว
แสงมันยอดแสง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เติร์กอะผมเป็นช่างปูน
แป๊บนึง
อยากผสมปูนวันละร้อยลูกอะ
ฮะ นี่ไปท้ายผลมา
ผู้ช่วยผู้ช่วย
อืม
ผมเป็นช่างแต่ปูน
อืม
แต่ปูนวันละร้อยลูก
จ้างแตะปูนที่เฉย
ผมเป็นช่างปูนอะ
ผมเป็นช่างปูน
อยากได้น้ำตกวันละร้อยอัน
เอาไหมวิว
ร้อยอัน
อะไรนะ
เอาไหมก็ดู
อะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะ
เอาถามเจ้าฟัง
ยัง
อ่าทำให้อีกแล้ว
ยังนี้
เอาแซว
อะไร
รีรันให้หน่อย
หนูเป็นช่างปั้น อยากปั้นพญานาควันละร้อยตัว
โอ้
โว้ว
ฟังแล้วถึงกับอึ้งเลย
ถามไม่ครบไปดิ
เอาถามเอา
เอาวางเลย
ไปยังไงรีรันหน่อย
ผมเป็นผมเป็นยัง
ผู้ช่วย
ต่อที่ละจ้อย
ผู้ช่วย เทปูนแล้ววันนี้
อะไรผมเป็นช่างเชื่อม
ช่าง
โอ้ยอย่าว่าเด้อเอา
ช่างได้แต่ยิ้ม
เชื่อมวันละร้อยโต
อันไหนนะ
ตายไป
ช่างผมเป็นช่างเชื่อม
เชื่อมมันละร้อยตัว
เอ๊ะเต๋อตอนมานี่รู้สึกจะขาวเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวพออยู่สองสามเดือนนี้สงสัยจะผิว เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว
แล้วจะสีกลมกลืน
ไม่เป็นไร เรามีกันแดดป้ายอยู่นะครับ
เอ้ยยืออ่ะอ่ะโปรโมทโปรโมท
ไม่เป็นไรค่ะเรามีกันแดด
เออ
ก็เจอรู้งานเลย
สู้แดดสู้ลม
อาบ อาบเลยบอก
อาบเลย
รอดเลย
ก็เจอรู้งานเลย
ประหยัดอีกแล้วตอนนี้ประหยัดอีกแล้ว
หลอดหนึ่งให้ได้สองเดือน
อืม
รุ่นนี้ไม่มีประหยัดครับ โป๊ะอย่างเดียว
โป๊ะอย่างเดียวอ่ะขอบคุณนี้ขอบคุณที่ท่านมาก
ถ้าอยากประหยัดต้องเอามาห้อยคอครับ
ไม่ต้อง
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พอคร่าวๆนะคะทุกคน
ยังโดนลอยไป
ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องมนต์โอมมาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ร้อนก็มั่งไม้แตงโมหน้าร้อนไม้
เราจะยังไม่ผสมน้ำนะครับ เดี๋ยวงานจะเร่งเรา
นิดหน่อย
คนให้เข้ากันก่อนเนาะ
เมนว่ะ
เออวันนั้นเราผสมปูนมื้อละร้อยลูก
เนาะ
อืมกำลังใกล้จะเสร็จแล้ว
ปูนนะคะแต่ว่ามัดตะแกะ
ช่างกำลัง
มัดตะข่ายในส่วนของแขน
อ๋อ ต้องมัดแบบ ต้องมัดลวดแบบนี้ก่อน มันจะยากกว่าเนาะ มันจะละเอียดกว่าเนาะ
มันจะได้แต่ปูนง่าย
อืม
เห็นว่ะเฮ้ย
เออทางนี้
ขึ้นข้างล่างรถ
ว่าเอาแท้บ่
เอาดีๆแล้วเนาะจะได้มุมแตกต่างกันเนาะตรงนี้นะครับนั่งตรงนี้เลยเชิญตรงนี้เลยครับ
ถูกต้อง
มาเอาแท้เอาแท้
เอาก็อยู่ห่มเด้
ใส่
มา มาทางพี่
ตรงนั้นเดี๋ยวขอยทดลองก่อนเออมาหาตรงน้ำหนักเท่าไหร่อะ
เจ็ดสิบ
โอเค
เฮ้ย ว่าไป
เจ็ดสิบไปก่อนนะ ขึ้นไปถ่ายคลิปกันนะทุกคน
ทุกคน ทุกคน วิธี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
มา
ลงทุนมาก
ลงทุน
นั่งบนก็ได้ นั่งบนก็ได้เอานั่งได้อยู่
วิธีมือกล้อง
บอนั่งนี่แหละ
อ่าระวังตกนะ
แบบเห็นหน้าช่างโคแบบเต็มเต็มๆทุกอนูรูขุมขน
ทุกอนูรู
เออยับมาเดี๋ยวมันสิพาปีนได้เลย
อืม
ปีนกันได้ซอสเดียวแล้วแล้วนอนนี่
เอ้ยนางจุบดีเด้อเฮ้ย
อืมผมบอกแล้ว
เต๋ออย่ามาถอดเด้อเต๋อ
ไอเติมย่างไปลอยหลังวางแผน
เออ
จ้า
วันนี้นะครับ
แบบเฮดดี
ให้กำลังใจช่าง
เต็มที่
น่าจะทั้งวันนะครับ ไม่ไปไหนนะ
ดูนี่แหละวันนี้
อยู่นี่ล่ะสิใช้
ก็คือ
อืม
งาน
นอกจากช่างแล้วก็มีแค่แดดนะครับที่ทำงานอยู่ตอนนี้
ตือ
Blue HD นะคะทุกคน
เฮ็ดดี
เป็นดี
Blue HD
ยองบ่นึกว่ายองแล้วอีก
เอ็ดดี อืม
HD HD เอาแบบ เอาแบบจุหน่วยตา
เห็นว่าแล้วประกล้ายิ้มมัน
เก่งวะ
เก่งแล้วนะช่องง่าย
อืม
เก่งมาต้องเก่ง
สองร้อยแล้วให้ทายเด้
ๆอืมแอดมินทางนี้ก็กดดันเกินนะ
คุมงานเลย
เราดูช่างแบบใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นการ
วันนี้จะ
หุ้มตะข่าย
เออ
เก็บรายละเอียด
ในส่วนของเสียนนะคะ
นะครับ ในการมัดลวดแล้วก็จะขึ้นงานปั้น
เอาไป
นะ
อธิบายเด้อ
ทางนี้เราเตรียม
อธิบายอะไร
ปูนใส่น้ำแล้ว
อันนี้อธิบายช่างเขากำลัง
ใส่น้ำไว้แล้วนะ
ใช้ตะข่ายในการไอ้พันใส่เหล็กเพื่อให้ปูนมันเกาะออกไปซะเนาะ
อืม
อืม ก็ต้องหาความรู้ก็จากช่างสิ
ตอนนี้ช่างเผยแล้วนะ ช่างเผยแล้วนะคะว่า การที่เราหุ้มตะข่ายพันตะข่ายแบบนี้มันจะได้แปะปูนง่ายนะ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่หุ้มตะข่ายมันจะแปะปูนไม่ได้เลยนะคะ
เอ้า ปูนมันก็รุด
ก็อีกกระติกอีก
ความรู้ใหม่
ความรู้ใหม่
ใช่
ใหม่รอบสอง
ชื่อมีชื่อยังครับพี่โค
อะไรนะครับ
องค์นี้มีชื่อยังครับ
มีแล้วครับ มีแล้ว
เฮ้ย บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ถามน้องแพรวเลยครับ ผมจำไม่ได้
แพลว
น้องแพรวองค์นี้
ชื่ออะไร
องค์ย่าชื่ออะไรนะ
ชอบแก้วจำปาสีว่าสีนี่เติมใส่เอง
แก้ว แก้วแก้วจำปา
ใช่
เออ
อืม แม่ย่าช่อแก้วจำปา
เอาใหม่ โค้กรีรันใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้
เออโอเคโอเค
โอเค มาหนึ่งสองสาม
เอาเรื่องแล้ว
แม่ย่าชื่ออะไรคะ
ไอ้ย่าชื่อ ไอ้ไอ้ย่าช่อแก้วจำปาสีใช่ไหม
ไม่มีสี
อ๋อไม่มีสี
ช่อแก้วจำปานะ
ช่อแก้วจำปา
อ๋อ
โอ้
แม่ย่าช่อแก้วจำ
ชื่อแบบ เป็นมงคลมาก
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับงานช่างสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจ ช่องมนโอมมาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
อ่าบ๊ายบายให้แล้วดิ
เป็นได้เป็นได้เยี่ยมบอ
เอ้
ได้
ย
นี่
งานวะ
ติว
เออไปสม
ติวมากับมือค่ะ
ไปสมปูนแบบนี้ไป
ไปผสมปูน
ผสมปูนมานี่
ทำงานให้แล้ว
เดี๋ยวตกแล้วกล้องมันค่อยจับไปถ่ายเดี๋ยวกล้อง
โอ้ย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 
โอ้ยเสียวเสียว
เจ้าแตก
เอาเอา
เสียว
กล่องเขาเจ้าสิแตกเด้อเพิ่นว่าฮะลงลง
สิแตกอีหลีล่ะไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่
เอา
แรงกริว ลงทุน
อืม
อืม
เราเราต้องลงทุนนะ
ต่อไปก็ผสมปูน
ไปสมปูน
สมปูน ต่อไปก็ผสมปูน เพราะว่าช่างให้งานเราแล้วเราก็ทำงานช่วยช่าง
อืม
ผสมปูนทุกคน
ต่อไปก็รอดูแอดวิวผสมปูนนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไม่แสดง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ